เราเล่นตุ๊กตารอแม่ไปก่อนนะขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนี้คนสวยอาบน้ำนะ อ่ะคนสวยกินข้าวไปก่อนแม่ไปชงกาแฟก่อน โอ้ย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 
อันนี้
วางนี้วางนี้ วางนี้
มาเพลิน
มาเร็วเร็วเร็ว
นี่ไง
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
น้ำอาบน้ำ ให้ไปถอดของคุณก่อน
อ๋อลืมขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเปียก อ่ะเดี๋ยวไปช่วยแม่ให้ไปช่วยป้าอาบก่อน ช่วยป้าอาบก่อน หน้ามูทูทำไมหน้าไม่ยิ้มแย้มเหมือนพี่แพนเลยอะ ทำไมหน้ามูทูอะ
ยัง
อ่ะยังโอเคโอเคแม่ไปช่วยป้า
จะนอนไปไหนอ่ะ
ล้างตัวได้ดูสิเห็นไหมไม่ได้อ้วนเห็นไหมเหลือนิดเดียวเองตัวนิดเดียวเองเห็นไหม
จ้อยเยอะ ตัวกระจ้อยเยอะไอ้จ่อย
นี่เห็นไหมน้องไม่ได้อ้วนน้องขนเยอะล้วนๆ อ่ะเดี๋ยวฟอกตัวฟอกตัวฟอกตัวเสร็จแล้วโอเคล้างตัวลูก
บายไหมล่ะ
อันนี้คือหมดฤทธิ์นะท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ลบตบสู้รบปรบมือกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หมดฤทธิ์แล้ว
หมดลิ้นเลย ไอ้ที่พันไว้เพื่ออะไร กัด
กัดแขนแม่โอ๋ นี่
กัดลายหมดแล้วแขน หมดฤทธิ์ สบายเย็นสบาย ไม่พลิกตัวอะไรเลย
ซูมขนตาให้น้องๆดูหน่อยสิ
ตายาวมันมองไม่เห็นอย่างเงี้ยมันสีมันกลืน มันต้องลืมตาถึงจะไอ้นั่น หรือว่า ฝันว่ากินอะไรล่ะ
ใครส่งเสียงใครส่งเสียง
ใครส่งเสียงส่งเสียงทำไม
จะไปไหนจะไปเล่นน้ำตลก
จะเล่นน้ำ
ตอนให้อาบน้ำไม่อาบ
อาบน้ำทำหงอย
ทำหงอยเนี่ยพอเป่าขนเสร็จแล้วจะไปเล่นน้ำที่มันแฉะอีก
ฮะ
ฮะ
อาบน้ำมาทำหงอย ดีเจอแฉะจะนอนทับ
จะนอนทับมันยังไงวะ
อันนี้
ไหนพอแม่จับกล้องขึ้นมาไม่มีเสียงเมื่อกี้นี่เห่าใหญ่เลย แม่เป่าขนเสร็จแล้วฟู
ฟูเป็นลูกหมีเลยอ่ะ
ง่วงไปนอนสิ
ง่วงก็นอนอยู่ง่วงก็นอน มันเหรอ นี่ หอมแล้ว
ไม่เหม็นแล้ว
ใช่ป่ะหอมแล้ว หอมแล้ว จะลากโต๊ะไปไหมเนี่ยฮะ
ตอนนี้ยังล่างไม่ไหวแต่ถ้าโตอาจจะได้ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยมาเลอะเทอะ
มานี่ มานี่
ไปไปไป
มาเพลินติดประตู นี่
นี่แม่โหดนะจะบอกให้
มานี่มานี่มามานี่มา นี่มา นั่งเฉยรอ
รอ อ้าวง่วงก็นอนเข้าใจ